เดี๋ยวมาเบิ่งลุงเพิ่นหาปลาฝั่งนี่ครับ เพิ่นนี่เพิ่นใส่มองคือกัน ใส่มอง อ่ายกขึ้นแล้ว เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันครับว่าเพิ่นได้หลายบ่ นี่ ได้หลายอยู่เนาะลุงเนาะ
ได้สักมื้อได้อยู่
เออ
ประมาณ
เป็นปลาอะไรครับนี่
ปลาปลาบอกแล้วมันเรามัน
ปลากระบอกว่าปลากดก็มีนี่
ปลากดก็มี
โอ้ปลากดก็ติด โอ้หมานจังเลย ได้ทั้งปลากระปลากดปลากระบอก
ระวังระวังมันจะหลุดนะนะ ถ้ามันหลุดมัน
อืม
ไม่ได้ผูกเออนะได้แล้ว
โอ้ได้เยอะอยู่
ปลากระบอกปลากดอะไรเนี่ยเรียกผิดเลย
อันนี้ก็ใส่เหมือนกันนี่ อันนี้ไม่ติด เอาได้แล้ว อันนี้ยกโอ้ได้สองตัวเลย
สองตัว
เบิ้ลเลย โอ้ ตัวใหญ่ๆเลย ปลาขาวเนาะ
ครับปลาขาว
อืม แสดงว่าปลามันกำลังขึ้นนี่เนาะช่วงนี้เนาะ
ครับมันก็ ถ้าน้ำมามันก็ขึ้นอยู่เหมือนกัน
อืม น้ำมันขึ้นนี่ช่วงนี้
ครับน้ำขึ้น
ฝนมันตก
น้ำเริ่มขึ้นแล้ว
ปลาขาวตัวกำลังงามเลย เอาทำอะไรกินครับปลาแบบนี้
ทอด
ทอดอย่างเดียวเนาะมันก้างมันเยอะเนาะ
ครับ ก้างเยอะ
อืม ทีละสองตัวเลยยกขึ้น เนี่ยจะลุงจะใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอรุ่นไปครับลุงเบิ่งว่าลุงสิได้จักโต เดี๋ยวนั่งเบิ่งลุงเพิ่น ใส่หม้องกันครับ ได้ไปเครื่องถุงแล้วเปลี่ยนถุงใหม่แล้ว ครับ ปกติแถวนี้ผมก็มาใส่หมองคือกัน ใส่หมองปลาซิว
ไปนี่เป็นที่นี่ด้วย
ไกลสะพาน นี่ครับน้ำมันหล่นลงมาจากจุดนี้ เดี๋ยวรอเบิ่ง ลุงเพิ่นสิ เอาลงอีกที่หนึ่ง นี่ครับวิธีการใส่ของเพิ่น เอาไม้ยาวๆหย่อนลงไป ยาวไปถึงเกือบถึงฝั่งนั้นเลยครับ นี่ปักไว้แล้ว เดี๋ยวรอลุ้นไปนำกันครับว่ามันสิได้บ่ ปกตินี่ก็หย่อนลงไปไม่นานเนาะ
ครับ
แป๊บ
ชนพอเดียวก็ชน
แป๊บเดียวก็ติดแล้ว
ชนแล้วชนแล้ว ชนต้องงั้นชน
อันนี้ชนแล้วใช่ไหมนี่
บางทีมันชนแล้วมันก็ไม่ติดบางทีตัวใหญ่เกินมันก็รอดไป
อืม
ตัวเล็กก็รอดไปบางทีตัวใหญ่มันก็กลับคืน
อันนี้มองกี่เซนครับ
ห้าเซน
ผมมองห้าเซน
ห้าเซนก็ได้ตัว พอดีพอดี
อืม
ชนแล้วชนแล้ว
ลุงบอกว่า เริ่มชนแล้วครับ ปลามันเริ่มเริ่มชนแล้ว แสดงว่าปลาปลาค่อนข้างเสียดายครับตอนนี้ เราจะดูได้ไงว่ามันมันปลามันติดแล้ว
มันชนแล้วมันมันก็มีกระตุกที่สายเนี่ยนะจุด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 มันก็ได้ว่ามันติดอยู่ มันมันชนไปเดียว
อืม อันนี้ติดแล้วใช่ไหมนี่
นี่ใครจะติดแล้ว
อ่ายกอ๋อติดจริงๆด้วยโอ้สองสาม
ครับ
โอ้หลุดไปตัวหนึ่ง
ตัวไปตัวนะ
ได้มาสอง
ถ้ามันติดมันก็
แป๊บเดียวครับติดแล้ว
ติดมันก็จะเสียงจุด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 มันจะช็อตที่มือเราอ่ะ
อืม
สัญญาณที่มือ
ได้มาสองตัวครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นหลุดไปตัวหนึ่ง
ครับครับ
นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง
ปากกระบอก
ปลากระบอก นี่ครับ สองตัวงามๆเลย
ปากกระบอกปากกระบอก
เดี๋ยวลงไม้อีกครับ เดี๋ยวดุนไปอีก นี่ครับ อืม อันนี้ได้เยอะแล้วครับนี่ ได้ใส่ตะกร้าไม้แล้ว
ไม่บอกมาเยอะทีนี้
อืม
ไปแกงแล้ว
ได้แกงแล้วได้ทอดแล้ว
ไปทอดไปแกงแล้ว
เดี๋ยวลงไม้อีกครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งดุ้งเพิ่นสิเอาลงอีกครับ บ่ถึง บ่ถึง นาทีสองนาทีเลยก็ก็ติดแล้ว เนี่ยย้อนลงอีกครับ ย้อนลงแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีก ดุนไปนำกัน อากาศก็แดดแดดร้อนแน่เด้อครับช่วงนี้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้ติดแล้วว่าลุงลุงที่ว่าติดแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วผมไม่รู้จะติดไหมถ้าชนแบบนี้ชนแรงนี่
โอ้ติดอีกแล้วนะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย แป๊บเดียวเองไม่ถึงนาทีเลย หย่อนปุ๊บติดปั๊บเลย
นี่
นะครับ
ลอง
หย่อนลงไปพอถึงนาทีเลยติดเลย โอ้มันขนาด ลุงเก็บแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีก โอ้แสดงว่าปลาหลายเนาะ
ครับ
เอายอมายกมันน่าจะติดดีกว่านี้ไหม หรือว่ายอไม่ติด
ยอก็ติดเหมือนกันนะครับ
เออ
เราก็ใช้ยอ
อันนี้คนที่ เขามายกยอก่อนหน้านั้นเนาะเขายังไม่รู้แล้วมั้งนี่ว่ามีปลามันขึ้นเนี่ย หรือว่าเขาไม่ เขาไม่เอาปลาเล็กเข้าแต่ปลาใหญ่
เขาเขายกยออยู่แต่ยอไม่ได้ได้ปลาใหญ่ปลาเยอะ นี่ตัวใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะทำไมบางทีก็ได้ตัวเป็นโลโลครับ
อืม
พอมันยังถูกนี่ไง
เดี๋ยวมาดูน้ำกันดีครับเนี่ยกำลังกำลังเสียลงอีก ลงไปแล้ว บ่ถึงนาทีติดเลย
คนแล้วคนแล้ว
อ้าวกระตุกอีกแล้วครับ
คนแล้ว
ติดอีกแล้วครับ
คนแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
ไม่รู้มันจะติดไหม
ติดจริงๆด้วยครับโอ้ โหทำไมหมานจังเลย ติดอีกแล้ว หย่อนลงปุ๊บติดปั๊บเลย นี่ครับ ใส่กำลังงามเลย กำลังทอดแซ่บ ทอดกินกับส้มตำเนาะ
ก่อนนั้นเรียกไปวักนั่นน่ะ
อืม
ทีนี้เตรียมพร้อมแล้วมาได้เลย
อันนี้ป้าเข้ามา มาช่วยลุงอีกแตกหนึ่ง ป้าเข้ามาช่วยลุง
มือสองมาละมือสองมาละ
มือสองมาแล้ว ป้าว่ามือสองมาแล้ว
มือสองมาละเตรียมพร้อม
กะว่าวันนี้จะเอาให้เต็มที่เลย
มือสอง
เอาให้หมดเลย เพราะว่ามันวันนี้ได้พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ก็ได้เนาะมันก็จะได้เป็นวันๆใช่ไหม
มันไม่ได้มาทุกวัน
มันได้มาทุกวันวันนี้กำลังขึ้นเลยครับปลากำลังขึ้นเลย เนี่ยลุงเอาลงอีกแล้วครับ ลงอีกแล้ว
ก็ไปใส่เอาขนาดนี้เนาะเขาไปใส่เนาะ
อ่ามีคนไทยด้วย มีไล่สดด้วย
อืม
เปลี่ยนผ้ามาละ
เอาละตัวละตัวละตัวละ
เอาติดอีกแล้วบ่ครับ
ตัวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะจุ๊ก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 อ่ะ
อืม
เออมันนี่อยู่
เราต้องให้มันดิ้นดิ้นนานๆถ้าดิ้นแป๊บเดียวมันทีมก็หลุด
ให้มันดิ้นนานๆ อืม
มันทน
เอาลงหย่อนแม่งไม่ถึงนาทีเลยติดแล้ว
ต้องให้มันมั่นใจก่อน
อันนี้กระตุกได้ยังครับนี่
เอาละ
กระตุกเลย
กระตุกแล้ว
สองทีสามที
ดูซิ
สามที
ติดไหม
โอ้ไม่ดูดอันนี้ดูด
ไม่ติดหลุด
นี่ลูก
เอาใหม่เอาใหม่ปลามันกำลังมาเลยเนี่ยมามาเป็นฝูงเลยเนาะ
อ๋อได้หลายแล้วนี่นี่ไปกำเดียวได้
เนี่ยจะมาแป๊บเดียวจะได้ทั้งเยอะ
ไปแป๊บเดียวเอง
อืม
ตอนทันนะหนูนั่น
ฮะ
ตอนทันนะ
คือว่าของพ่อบุ้งมันไหลอยู่
อืม ปากไปครับ
ทำไมตัวนี้ไม่ติดเลยอ่ะ
มัน
เนี่ยตัวเนี้ย
บางทีมันติดมันก็มันมันขึ้นอ่ะมันมันต้องไปอยู่เขี้ยวอีกนิดออกไปนิด
อืมต้องไปหลักตรงน้ำ
เราต้องดึงไว้
ไปหลักตรงน้ำตรงมันไหลแล้วเนาะ
เออเราต้องดึงไว้ไงเวลาเราใส่ลงไปเราต้องดึงไว้
เออ อันนี้มีมีแค่อันเดียวนี่เหรอครับ
เดี๋ยวลงจะไปใส่ทางโน้นอีกอัน
อืม
เอาละตัวละตัวละ
อันนี้ติดแล้วใช่ไหมครับนี่
ลองสิ
ลงไปสามทีปึ๊บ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 สามที
ตึกตึกสามทีหลุดไปแล้ว
ไม่ได้โหลดไปแล้วอ่ะไป ลง
เปลี่ยนเปลี่ยนมือสองมา
นี่ดิ เรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยอะไร เดี๋ยวเอาเอานี่ใส่อันใหญ่เนาะ
ลุงบอกว่าเมื่อยแล้ว
นะเนาะใส่ใส่ในเดี๋ยวนี่ก็นาน
ยกยก เมื่อยแล้ว
อ่าอ่า เอามาแจกนี่ก็แล้วลุงมันไก่ไหม
เดี๋ยวใหญ่นี่
เออ
ใส่ใส่ใหญ่นะ
อืม
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแผนนี่ ผมจะเอาเล็กไปอยู่ฝั่งโน้น บ่ได้ฮักนะเงี่ยงกับปากคน
ฮักแล้ว ก็ฮักแต่แก่
ฮักฮักเลยครับ
ช่วงนี้ไม่ได้ไปเออใส่นั่นเนาะเออลุงไม่ได้ไปใส่อะไรนะที่เอาหย่อนลงได้ไปยุง
มาแล้วมาแล้วสองตัวสอง
นั่งเรือไปโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวเลยเที่ยวเนี้ย
หนึ่งสองตัว
สองเลย แป๊บเดียว ป้าจะลงไปแป๊บเดียวจะได้มาสองตัวเลยเบิ้ลเลยหมานขนาดครับ
เอาตัวนี้ไข่เนาะ
อืม อืมหมานหมานหมาน
มันคักมันคัก
หมานคักหมานแน่ ตอนนี้มันยังได้อยู่ยังไม่มีคนมามาหาเยอะ เดี๋ยวถ้าคนดูเนี่ยมากันเยอะเนี่ยก็ไม่ได้ละ นี่ย้อนลงอีกแล้วครับ ย้อนลงอีกแล้ว คอยดู
แต่นี่นี่
อ่า
ปลาที่เยอะเนี่ยเลยนะ
ปลาน้ำแน่นเนาะ
ไปใส่ของนิ้ว
แสดงว่าตรงนี้มัน มันวิ่งตลอดเลยนะนี่
น้ำมัน
ปลามันวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดนะ ถึงได้ติดเร็วขนาดนี้ เอาติดแล้วครับหลุดแล้ว
โอ้ ไปนู่นละ
หลุดแล้วนู่นไปไปเป็นฟองไปเลย
หลุดละหลุดละ เป็นฟองไปนู่นละ ฟองไปหมดเลย
อืม
ปลานี่มันเร็ว อ่ะบอกต้อย
น้ำมันไหลแดงด้วยเนาะ
น้ำอะไรเลย ดูมันไปมุดอยู่ตรงนั้น
ติดแล้วเหรอครับ
ตรงนี้ ติดไหมติดไหม
ติดไหม
ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติด มันเข้าสู่หญ้าอย่างนี้
อืม เปลี่ยนไม่ไปเปลี่ยนไปมุมแบบให้มันแคบๆแบบนั้นไม่ได้นะครับ
มันจะมาทางนี้
มันจะได้เต็มๆอย่างเงี้ยหรือว่ามันไปถึงตรงนั้นแล้วมาถึงตรงนี้แล้วมันก็ย้อนกลับ
มันไปอย่างนี้ปลามันชอบไปอย่างนี้
อืม มุดหญ้าไปเนี่ยเนาะ
อ่า เห็นไหม
ตุนครับตุนไปน้ำกันครับ
ปุ๊บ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 
ตึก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 แล้ว
ปุ๊บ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 
ตึกแล้วตึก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  มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ เนี่ยแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ
ปลาไข่เลย
ปลาไข่ด้วย อืม
ปลาไข่ปลาไข่
หมานขนาด วันนี้ได้พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ก็ได้เนาะมันอาจจะมาแค่วัน
จ้ะ มาแค่วันเดียว
วันเดียวอ่ะ
ฝนตกใหม่มันจะมา
อืมฝนตกใหม่มันก็จะมา
วันที่ ได้น้ำฝนใหม่ ตกหลายวันก็ไม่มีแล้ว
วันก่อนนี้ผมเห็นปลาอะไรไม่รู้นอกน้ำอยู่ตรงใต้สะพานนะเต็มไปหมดเลย
อ๋อ นะ
ปลาเหมือนปลาขาวนี่แหละ เอาติดเดี๋ยวแล้วเหรอ ทำไมติดเร็วจังอ่ะเพิ่งจะหย่อนลง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ
ไม่ใช่
ไม่ติดหมดไปละ
หลุดแล้ว
มันปึ๊บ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 
ช่วงเย็นๆนะนะมันจะ กำลังเลยกำลังมาเลย
กับตอนเช้าเช้า
ปลากำลังมาเลยช่วงนี้
ตอนเช้านี่ไปตัดหญ้าอยู่นะ
เมื่อเช้านี้ลุงแกมาหาแกก็ได้ได้หลายตัวอยู่นะ
อ่าไปก็ได้
เออ ฟังนั้นลุงเพิ่นสิลงฟังนั้นนำครับ คุณครับเพิ่นเตรียมพร้อมแล้ว ลักคนละมุมเลย ไปไสบ่ได้แล้วแบบนี้ ไปทางใดก็ติด ยกขึ้น
เอาละติดไหมติดไหม
ไม่ติดตีหลุดตีแล้ว
เออหลุดไปละ หันขาวม่านล้านนะ
อืม เดี๋ยวลุงมาเบิ่งลุงเพิ่นกำลังสิเตรียมฟังนี่ครับ เตรียมรักหมองนี้เลยนี่ รักใกล้ๆตรงนี้เลยออกจากตรงนั้นก็มาติดฟังนี่พอดีเลย อ้าวติดแล้วครับฟังนี่ ฟังนี่ติดแล้วครับ ไหลมาอีกแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับ ไหลมาอีกเพิ่มอีก
อีกตัวนึง
เอาลงไม่ได้ครับ อันนี้แบบว่าต้องตัดต่อเลยครับ เอาแบบสดๆเลย ไล่จริงเห็นจริงครับ ปลากำลังขึ้น ลงไหมครับ ลงแล้ว เสียบ เสียบลงให้ถึงดินได้แม่นบ่ครับนี่
ครับผม
อ่า เสียบถึงดินเลย ตรงนี้ลุงเพิ่นกำลังเตรียม
พอได้เหรอ
เพิ่นเตรียมสิลงใส่หม้องหัน
เออมาใจแต่พี่ไม่จำ พี่นึกว่าตัวไปใส่ห้องปืนฝ่ายพวกคนฝ่าย นะพด พี่นึกว่าตัวไปห้องคนฝ่าย
มันรอด มันรอดจากตรงนี้ไปไปถึงตรงนั้นไม่ได้ มันก็เลยไม่ติดตรงนั้นไง ตรงนี้หลักไว้แล้ว เรียบร้อยหมดแล้ว
น้อยมาใจนี่ ใจมาก
ติดแล้ว ยก
โอ้ติดไหม
ติดไหม ติดแล้วขึ้นมาแล้วครับ
ติดละ
ขึ้นมาแล้ว
ไม่หลุด
บ่ถึงนาทีก็ติดแล้วครับ ใส่เดียวกันเลย ปลาไข่ครับ ทอดกินกับส้มตำมันแซ่บขนาด นี่ครับ ดูนะ หนักตึงเลย นี่ครับ ตัวงามๆเลยปลากดตัวหนึ่ง ปลากดก็ได้ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้แหละ
อืม แต่ก่อนนี้ปีแรกๆที่ผมมาอยู่นี่เนาะปลากดเยอะมากเลย
ป้ามายกยออ่ะได้ตัวกิโลกว่า
เออ ปรากฏนี้ได้กินอยู่แค่ปีเดียวเนี่ย
ปีที่แล้วก็ขึ้นอยู่เนาะลอยเนาะ
ขึ้นอยู่แต่ไม่เยอะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ปี
ตอนช่วง
ปีสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วเนี่ย เยอะมากเลย
ตอนกลางคืนถ้าน้ำเนี่ยมันใสนะตามันแดง
มาส่อง
มาส่องลงน้ำอ่ะ
อืม
ปลาปรากฏอ่ะ มาเป็นฝูงเลย
หางแหก็ หางแหก็
เอาแหเอาแหมาหว่านใช่ไหม
มาอยู่
เดี๋ยวลุงฟังนั้นลุงเพิ่นกำลังเตรียมพร้อมด้วยครับ
เล่นอยู่นี่เลย ก็แห่มาหายชัด เล่นอยู่หิน
แห
เออมันเล่นอยู่นี่ก็แห่มันจะมาตอดหายชัดเนี่ย ทีเป็นห้า
ก็ไปซื้อขี้ผึ้งเมืองกิโลสามร้อยห้าสิบ
ยัง
ขี้ผึ้งเมือง
อ๋อ
นี่เดี๋ยวมาเบิ่งลุงฟังนี่ครับเพิ่นกำลังเอาลงเลย
เกี่ยวกับพวกนี้
ลักลงตรงนั้นเลยครับลุง
อืม
เนี่ยตรงตรงทางน้ำแหละ
ไอ้ เออ
ไปไหนไม่รอดแล้วทีนี้ฝั่งนี้ก็ก็ติดฝั่งนู้นก็ติด
ครับ
ไปน้อง
มีสาย มีไว้ให้เขาปลูกบ้างนั่นนะเอาเทไปเทมาแล้วล่ะ
นี่แบบชื่ออะไรต้นนี้มันมันมันอะไร
ลงไปจ่อยนึกคนนะเพราะว่ามันมีอย่าง
คุณน้องนี้กันนะ
พุ่น
เรื่องการไหน
พุ่นผมปลูกมันผลดินเนี่ย แล้วบุญเนี่ย
เนี่ยการนี่
นี่แต่มัน กล้าขนานก็ไหมสองคนกันเต็มห้องนั้นนะ
คุณรู้มันพร้อมแล้วเนาะ
มันซ้อมเยอะผลดินปลูกอะ วันนี้ไปเทนี่นี่ เทฟุตบาท เทฟุตบาทแล้วคนห้านาดมาให้จะหลายน้อยก็ทำเหมือนกันไปน้อยมันตอนเขาอยู่เนาะ
จำมันจ้ะ
เอาละเอาละเอาละ
ต้องต้องต้องหรือ
อ้าวไอ้มะพร้าวอ่ะ
เออจะไม่ไหน ตั้งสามเจ้า น้อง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 บัดทิศ
มันมันตำอยู่ใช่ไหมเดินชนอยู่ใช่ไหมครับ
คนมันติดมือกระดุมมือเนี่ย ยกพอกาไปเขียวคนขังกันเนี่ย
ไหน
นั่นแหละคือมันเนี่ยขังเนี่ย
มาเนาะ ตกมือ ตายแบบนี้
เอาป้าไม่มายกกับเขาอ่ะ
ไม่
หรือว่าไม่มีแรงยกแล้ว
อืมมีแรงแล้วแก่แล้ว
ได้เยอะอยู่
อ๋อ โอ้ย ยกเหย ป่า
บอกนั่นว่ะ
หมาไข่วะนั่น
อีกี้จะเจ้าอีสู้เอาไปขายมันเนี่ยมันเนี่ยบัดการได้สักคำ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ได้เพิ่นกันสองกันสามน่ะ
ที่ไหน
ได้อยู่ไหนพ่อ
ตั้งอยู่บนมัน
ข้าจะตีท่านของเมือง
เออฮะน่ะ สั่งฮะน่ะว่าซื้อปลาไข่
โยนก็ลุง
นี่ปั๊ม
ซื้อปลาไข่กินนี่นะ ที่มันเอาไปขายที่นอกนี่นะ
อืมเดี๋ยวนี้ไปพุ่นน่ะ
นั่นน่ะ
เออ